อืมประเด็นวันนี้มันก็ผมว่ามันก็ไม่มีเดไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือว่าตอนนี้ตลาดมัน perception ดอกเบี้ยขึ้นไปเรียบร้อยละดูหุ้นหุ้นหุ้นสหรัฐมันก็ไม่ค่อย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยกระทบนะครับแล้วก็ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าก็มองในเรื่องของเวลก็คงมองว่าราคาส่วนหนึ่ง
ฮะ
NASDAQ มันก็ปรับฐานลงมา
ครับ
พอสมควรยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจากจุดสูงสุดเพราะเวลาปรับรอบใหญ่ๆใน
อืม
NASDAQ มันก็จะลงประมาณเนี้ย
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มเริ่มอยู่ในช่วงนี้น่าจะอยู่ในเริ่มฟื้นตัวแต่ฟื้นตัวไปได้ขนาดไหนเนี่ยมันก็คงต้องดูสภาพหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็ทำให้ตลาด
ครับ อืม
ดูเหมือนตลาดมันก็เริ่มมีเสถียรภาพมาระดับหนึ่งแล้วก็รัสเซียยูเครนก็คงจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีก ไปอีกระยะหนึ่งแหละแล้วก็ต้นทุนถ้าไปดูพวกต้นทุน ราคาของต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นว่า ตอนนี้ราคาราคาอาหารอย่างพวกราคาพวกข้าวโพดราคาข้าวสาลีเนี่ยมันก็ลดระดับจากจุดต่ำจุดสูงสุดช่วงช่วงความกลัวสุดลงมาอยู่ระดับหนึ่งแหละแล้วก็เริ่มทรงๆ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเรื่องของต้นทุนอาหารต้นทุนแร่อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไปรอ
ครับ
ขยับสูงอีกทีหนึ่งในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้าถ้าสถานการณ์มันมันไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็เลยภาวะเหมือนกับทุกอย่างมันค่อนข้างจะ
อืม
จะจะคงที่ราคาน้ำมันก็ลงมายืนยืนประมาณสักร้อยเหรียญต้นๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับแล้วเท่าที่ดูก็ แรงซื้อมันเริ่มเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์เนี่ยต้องถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงสูงเนี่ยมันก็เริ่มฟื้นตัวก็แต่ว่า perception ของตลาดตอนนี้มันก็เริ่มกล้าที่จะ เข้ามาซื้อในสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้นะครับตลาดหุ้นก็เป็น อันหนึ่งด้วยนะมันก็เลยทำให้
ครับ
มามีแรงซื้อโดยเฉพาะตลาดหุ้นแถวบ้านเราเนี่ยเม็ดเงินของต่างชาติมันก็ยังคง ทยอยซื้อเป็นระยะระยะมันก็ยังได้แรงหนุนจากโฟ โฟอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่ามันก็ถ้ายังไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเพิ่มมากกว่านี้ซึ่งดูรัสเซียยูเครนมันก็คงจะไม่ได้ทำอะไรให้ตลาดมันตกใจอะไรแบบไปกว่านี้แล้วเนี่ยช่วงนี้มันก็เป็นลักษณะของการ ไม่มีข่าวร้ายจริงๆก็คงคงดูแนวรับแถวๆสักประมาณสักหนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ แล้วก็อาจจะเทรดเอาแกปประมาณสักหนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเนี่ยผมว่า
ผมว่าผมว่าวันนี้น่าวันนี้น่าจะบวกก่อนหรือว่าคุณอภิชัยวันนี้น่าจะบวกก่อนอยู่แล้ว
น่าน่าจะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้กลุ่มแบงก์ก็อาจจะพอ
อืม
rebound
ใช่ใช่
ดีดขึ้นมาได้บ้างหลังจากว่านี้ก็ปรับตัวลดรับข่าวตัว เอส แอนด์
คือมันลงลงมาสองวันเรื่อง เอส แอนด์ พี บ้านเราแต่เมื่อคืนนี้ที่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกามันขึ้นแรงวันนี้ก็แบงก์น่าจะ
ได้
rebound แต่
ครับ
ไม่รู้นะแต่ผมอ่าน เอส แอนด์ พี ผมว่าไม่น่ารอดผมว่าต้องไปดูเรื่อง disrupt ผมว่าไม่น่ารอดหรอก rebound แล้วขึ้นเป็นขาขึ้นใหม่นะ
ครับ
แบงก์ผมว่าไม่ง่ายผมคิดว่าไม่ง่ายไม่ง่ายดูแล้วไม่ง่ายอืม
ครับครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเล่นเล่น rebound ไปก่อนเพราะกลุ่มแบงก์
เล่น rebound เป็นไปได้ครับ rebound เป็นไปได้แต่แต่ไม่ high กว่ารอบที่ผ่านมาหรอก
อ่าเพราะกลุ่มแบงก์มันก็ ครับเพราะกลุ่มแบงก์มันก็พัฒนาการมันทรงๆอ่ะมันก็
อืม
ก็ก็มาตรการพยุงหนี้ของพรรคของธปทมันช่วยยังช่วยหนุนอยู่มันก็ตัวเลข เอ็น พี แอล มันก็ยังพอบริหารจัดการได้
ตกลงเขาเขาเขาหมดสิ้นปีนี้หรือเปล่าคุณอภิชัยเขาต่อไหม
ใช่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 
เขาต่อไหมเขาจะต่อไหม
ยังเป็น เอ่อผมว่าเดี๋ยวต้องต้องรอดูต้องรอดู แต่ถ้าเดิม
โอ้ยคุณอภิชัยไม่ต่อเหนื่อยนะพี่ป้อดูตัวเลข
เออ
เอ็น พี แอล อ่ะถ้าใครมีเวลาไปดูหน่อยอ่ะโอ้โห
ครับครับ ครับผมว่าก็เป็น
ผมว่าถ้าไม่ต่อนี้ เอางี้ดีกว่าพูดจริงๆถ้าไม่ต่อนะปริมาณทรัพย์สินที่จะออกมาขายในในในปีหน้านะ
ใช่ อืม
ผมว่าผมว่าเมื่อเทียบกับจำนวนเงินไม่ได้เทียบกับจำนวนของนะ
ครับ ครับ
ไม่น้อยกว่าปีสองห้าสี่ศูนย์คือสองห้าสี่ศูนย์เป็นจำนวนเงินมันถูกไงเพราะทรัพย์สินที่
ครับ
อืม
ขายออกมาเนี่ย มันผมว่าราคามันลดกว่าราคาตอนพีคยี่สิบลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอางี้ดีกว่าโดยเฉลี่ย
อืม อืม
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคราวนี้ทรัพย์สินผมไม่มั่นใจว่ามีเยอะกว่าหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเทียบกับจำนวนเงินเนื่องจาก
ครับ
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงเหมือนปีสี่สิบเนี่ยผมว่าจำนวนเงินไม่น้อยกว่าเผลอๆมากกว่าเยอะผมคุยกับพวกแบงเกอร์นะ
อืม อืม ครับ
เขาบอกว่าจำนวนเงินนะ มากเป็นประวัติการณ์
อืมอืม
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะฮะอืม
มากเป็นประวัติการณ์พอดีพอดีตัวเลขผมไม่ได้เอาเข้ามาแต่เยอะอะเยอะครับครับ
ครับ ครับอันนี้ก็ต้องต้องต้องตามดูกันจริงๆว่ามันเป็นนโยบายที่ แบงก์ชาติใช้อยู่ก็ไม่รู้สิก็มันมันมันอยู่ที่หลายปัจจัยเหมือนกันใน
อืม
ปัจจัยทั้งในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกสงครามแล้วก็โรคโควิดด้วยเพราะเรามัน แรกๆมันโดนโควิดมาไงแต่โควิดหลังจากนี้ก็ ก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะคนมันเริ่มติดเยอะแล้วอ่ะผมว่ามัน ความเสี่ยงหลังจากนี้มันก็ไม่น่าไม่น่าจะมีเพียงแต่ว่ามันจะฟื้นตัวได้มันมันมันหลายปัจจัยเนี่ยมันก็มีว่าจบโควิดมันก็มีตัวอื่นเข้ามามันดูเหมือนปัจจัยมันก็ยังกดดัน
อืม เหมือนเหมือนเราจะต้องอยู่กับโควิดไปตลอดเลยมั้งเนี่ยพอจบโอไมครอนมันจะมี มั้งเนี่ยโอโออะไรมาอีกไหมเนี่ย
ใช่ใช่พวกพันกลายพันธุ์อะไรเงี้ยเหมือนหวัดอ่ะผมว่าเหมือนหวัดอ่ะอืมครับ
เผลอๆ new normal เราเนี่ยไอ้ work from home เนี่ยมันจะได้ใช้ตลอดไปมั้งเนี่ย
อืมอันก็ ก็ต้องก็หลายปัจจัยครับผมว่าก็หลายปัจจัยอาจจะสลับสลับกันระหว่าง
อืม
work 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 บนที่ทำงานกับ work from home ก็อาจจะต้องสลับสลับหมุนหมุนกันนะครับ
อืม ครับ
ส่วนหุ้นหุ้นคงไม่มีไม่ค่อยมีอะผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ดูดีหน่อยก็คือราคาบิตอย่างบิตเนี่ยบิตคอยมันขึ้นเนี่ยแต่ว่า perception คนมันกล้าละกล้ากล้าที่จะซื้อเพราะว่าถ้าเกิดยังกลัวเนี่ยผมว่าไม่ขึ้นหรอกบิตคอยเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะเห็นการขยับขึ้นของพวกราคาบิตนะ
อืม คือคือคือคนอาจจะสนใจสินทรัพย์เสี่ยงและว่างั้นเถอะ
อ่าก็นั่นแหละครับก็ช่วงนี้ก็เทรดสั้นๆไปก่อนพี่เอกก็แนวรับผมว่าเนี่ยหนึ่งหกเจ็ดศูนย์มันสัปดาห์ต้นสัปดาห์กลัวจะหลุดก็ไม่ก็ไม่หลุดด้วยมันก็ยืนได้
ครับ อ่าฮะอ่าพี่ป้อกลยุทธ์ว่าไงคุณอภิชัยบอกเทรดสั้นๆไปก่อนกรอบไม่เกินพันเจ็ด
นะครับก็เทรดเอาแค่สั้นๆไปก่อน
เออเซตนะครับมันมันถ้าถ้ามองโดยรวมมองยากครับพี่เอกเพราะว่ามันมี downtrend มันมีมี downtrend ที่พี่เอกตี
อืม
high กับ high ที่ที่สักประมาณค่อนๆไป
ก็คือเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยตรงนี้ลงมาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอ่า
อ่า มันไม่ผ่าน แต่ว่า
อ่า
gap gap ข้างล่างอ่ะมันก็ไม่ปิดด้วย แล้วก็ต้องต้อง
อืม
ถ้าระหว่างเนี่ยคือระหว่าง downtrend กับ gap เนี่ยเล่นได้ระหว่างนั้นได้แต่ว่าถ้ามันหลุด gap ลงไปเนี่ยต้องไปเจอกันที่หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าผ่านถ้าผ่านถ้าผ่าน downtrend ที่กดก็จะไปเจอกันที่ high ตอนนี้ไม่ผ่าน
ครับ
downtrend แล้วก็ไม่ผ่าน gap ก็ต้องรอเป็นการย่อซื้อไปก่อนครับผมพี่เอก
ครับคุณอภิชัยแล้วพอกลยุทธ์เล่นสั้นๆไปก่อนเล่นตัวไหนอ่าเราเล่นตัวไหนเชิญเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยยาก <laughs> ยาก
อืมเพราะว่าหาหุ้นไม่ง่ายนะผมว่าชั่วโมงนี้หาหุ้นไม่ง่ายนะอ่า
ใช่ ยากคือผมบอกเลยว่ายาก <laughs> ก็
อืม คือคือขออนุญาตขัดนิดนึงคือคือผมเห็นละหลายคนคอมเมนต์อย่างวันที่น้ำมันขึ้นบอกว่าซื้อสผสมมตินะ
เอ่อ กับ
ผมเห็นมันเปิดกระโดดแล้วอ่ะมันขึ้นวันหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์มันเปิดไปสี่
ใช่
กว่าแล้วอ่ะคุณจะบอกคอมเมนต์ซื้อสผมันมันแก๊ปมันไม่มีอ่ะมันอาจจะปิดสิ้นวันคุณจะบอกว่าเฮ้ยสผขึ้นตามคอมเมนต์แต่ว่ามันเปิดกระโดดไปสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาจะไปซื้อตรงไหนทันมันเนี่ยมันมันต้องซื้อล่วงหน้าหรือว่ามันต้องดักยังไงใช่ไหมอืม
แกปมันไม่มี ใช่ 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 ครับ ครับ ใช่ กลุ่มกลุ่มกลุ่มพลังงานเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตไว้แล้วกันเพราะว่ามันก็เห็นเห็นเห็นรอบเนี้ยมันลงลงมาประมาณสักร้อยราคาน้ำมันดิบลงมาประมาณสักร้อยเหรียญต้นๆคือคือวิ่งไปแล้วรอบหนึ่งแหละอันนี้ลงมาร้อยต้นๆแล้วไม่หลุดเนี่ยถ้าจะถ้าจะซื้อจะเล่นกลุ่มกลุ่มพลังงานเนี่ยถ้าไม่ต่ำร้อยเนี่ยผมว่าพอพอจะเสี่ยงซื้อได้อย่างปตทสผเนี่ยถ้าช่วงที่มันปรับฐานลงมาผมว่าทยอยทยอยซื้อได้เพราะถ้ามองว่าสถานการณ์มันยังตึงเครียดโอกาสราคาน้ำมันจะ มีมีสถานการณ์ที่เราทำให้ราคาน้ำมันดีดกลับอีกรอบมันก็มีเหมือนกัน นะครับเพราะถ้าดีดกลับรอบนี้ผมว่าอาจจะเป็นการไล่อีกสักรอบนึงแหละเพราะรอบรอบรอบก่อนก็จบไปแล้วรอบหนึ่งเพราะงั้นถ้าจะเก็งกำไรราคาน้ำมันคงคงดูราคาน้ำมันถ้าย่อมาประมาณสักร้อยต้นๆแล้วนิ่งๆก็อาจจะลองลองซื้อปตทสผเก็งกำไรไว้ก่อนเพราะงั้นเพราะถ้าไปรอตามข่าวอย่างพี่เอบอกมันข่าวมันออกมาเช้าเมื่อคืนมันเกิดเหตุไปแล้วเช้ามันก็เปิดโดดไป
ใช่
สิบบาทสิบสองบาทมันเล่นไม่ได้อะเพราะงั้น
เออมันเล่นไม่ได้คือคือเราไปคือบางทีเราไปภาพแบบว่าวันนี้สผน่าจะมา
ครับ ครับ
ผมว่านักทุนก็รู้แหมน้ำมันขึ้นขนาดนั้นทำไมทำไมจะไม่รู้ว่ามันจะมาสมมติ
ครับ
เราคิดว่าจะไปสิบบาทมันเปิดมาบวกเก้าบาทแล้วมันจะเล่นยังไงเล่นไม่ได้อืม
ใช่ ใช่แต่ถ้าดูสผเนี่ยถ้ายังเชื่อว่าเนี่ยร้อยระดับร้อยต้นๆผมว่ามันกำลังปรับปรับฐานอยู่แล้วรอดูทิศทางว่าจะวิ่ง จะวิ่งอีกรอบมั้งถ้าวิ่งอีกรอบมันก็มีโอกาสที่จะเกินร้อยสามสิบเหรียญนะเพราะไฮเดิมเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ตัวแรกยังเลือกสผถูกไหม
อ่ะไม่ไม่ได้มุมมองงั้นถ้าถ้าคนแบบจะจะอยากจะซื้อสผเนี่ยผมว่ารอรอดูราคา
รอรอก่อนใช่ไหม
อ่ารอดูราคา ดับเบิลยู ที ไอ ถ้ามันแบบอ่าร้อยต้นๆก็ซื้อเก็บไว้หน่อยอ่ะเพราะมันพวกนี้มันเวลามันมาเราเราเล่นไม่ทันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าสผแต่จริงๆมันเนี่ยมองมอง
อ่าแล้วตัวแรกวันนี้เลือกอะไร
มองดูเป็นเป็นหุ้นไซส์เล็กๆอ่ะเก็งกำไรทางในเชิงเทคนิคดีกว่า นะครับก็จริงๆจริงๆตัวตัวเชิงกลยุทธ์เรามองไปที่ตัวพวก
ครับ
อุปโภคบริโภคในประเทศพวกเซปป้งเซเป้ผมก็ดูแล้วมันก็เฉยๆราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งละ นะครับก็มองไปทุกหุ้นกลุ่มที่มัน เชิงเทคนิคดีกว่านะครับก็มองมองไปที่ที่ดูอย่างเมื่อวานนี้
คือ
เจ ที เอส มันวิ่งขึ้นตอนนี้บริษัทเขาเนี่ยบริษัทตัวแม่เขาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคุณเลือกมาก่อนผมกดไม่ทันคุณเอาตัวไหนตอนเนี้ย
ครับครับอ่า เจ ที เอส เมื่อวานนี้มันขึ้นตอนนี้ผมไปดูไอ้ตัวแม่เขาเนี่ย
อ่าเจคุณเลือก เจทีเอส นะคุณเลือก เจ ทีเอสใช่ไหม
อ่าไปดูเจที เอส ก่อน เจ ที เอส เมื่อวานนี้มันวิ่งขึ้น
อ๋อดูเจ ที เอส แต่ยังไม่ได้เลือก เจ ที เอส คุณ
อ่าไม่ใช่ จี เอส เราดู J เราดูตัวแม่มันดีกว่าดู Jasmine ดีกว่า
อ่าคุณเลือก
อ่าฮะ
Jasmine นะคุณบอกมาเลยแหมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าช่วยวิจารณ์ต่อด้วยเอา
อ่า
อ่าคุณอภิชัยทำไมถึงเลือกจัสมินอ้าวคุณมาเลย
ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นปัจจัยเป็นเป็นเชิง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 ทิศทางราคาเลยดีกว่า
อืม
นะครับเล่นเล่นเล่นคือเล่น
อืม
trading ตามราคาเลยเพราะเห็นราคามันก็ลงมาปรับฐานอยู่ข้างล่างแล้วก็ถ้าดูดูพวกมูมูวิ่งเนี่ยมันก็ยืนทรงตัวอยู่ได้แล้วตัวตัวลูกเขาก็วิ่งไปแล้วก็อาจจะมีแรงส่วนนึงอาจจะเข้ามาเก็งกำไรในตัวแม่ได้นะครับแล้วก็ภาพโดยรวมปีนี้ก็คาดว่าอาจจะขาดทุนลดลงบ้างนะครับเนื่องจากไอ้พวกการตัดจำหน่ายพวกต้นทุนพวก พวกค่าเสื่อมอะไรเขาก็ก็น่าจะมีแนวโน้มลดลง ตัวขาดทุนปีนี้ก็น่าจะมีทิศทางค่อยๆลดลงอ่ะก็เป็นเก็งกำไรระยะสั้นไปแล้วกัน เจ ที เอส ก็โมเมนตัมก็ตาม
เจ เจ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ เจ ที เอส คุณแนะนำจัสมินใช่
ครับ
แจ๊ส
ไหม
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า จัสมินนะ เมื่อกี้คุณพูดผิดนะ ไม่ใช่ เจ ที เอส นะ คุณเลือกจัสมินถูกไหมคุณพิชัย
ครับครับครับแนวรับก็สามบาทห้าสิบแนวต้านก็ประมาณสักสามแปดสามเก้า
ครับ ครับผม ครับ
ก็เก็งระยะสั้นไป
เอา ครับ คุณป้อ อ้าว จัสมินมองยังไง
อืมครับพี่วิชัยครับก็แหมวันนี้วันนี้วันนี้พี่วิชัยมาตัวซิ่งนะครับแจ๊สก็จริงๆแจ๊สถ้าถ้ามองโดยภาพของแจ๊สเองนะยังยังทำเป็น pattern สามเหลี่ยมยังไม่ได้ข้ามนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ลูกเขาที่พี่วิชัยบอกอะเจ ที เอส มันเข้าไปใกล้ high เดิมที่เคยทำซึ่งไอ้ตรงที่เมื่อก่อนที่ เจ ที เอส มันทำ high นะแจ๊สมันไปทำ high ที่สี่บาทสิบแปด แล้วก็เลยบอกเอ้ถ้าถ้าลูกมันเนี่ยขึ้นไป high ก็แม่มันจะขึ้นไป high ตามกันไหมอ่าก็จะมี gap ให้เล่นอันนี้ก็เห็นเห็นด้วยเห็นด้วยอยู่ครับแต่ก็ต้องระวังแนวกดของสามเหลี่ยมที่จะมาถึงประมาณสักหกบาทเจ็ดสิบครับพี่เอกครับ
ครับ อ่ะ ตัวแรก จัสมิน คุณพิชัยเลือกมา ตัวที่สองเชิญครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปให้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 ซื้อตอนมันอ่อนตัวลงมานิดนึงเพราะเห็นแรงแรงซื้อเข้ามาสองวันค่อนข้างดีแต่ว่าหาดูแล้วยังไม่เห็นข่าวอะไรนะพี่
อืมอืมครับ
แต่เห็นราคาหุ้นมันเข้ามาแล้ววอลุ่มเขาเยอะก็คือตัว เอ ไอ ที นะครับ
เอ ไอที
อืม
นะครับ อ่า เอ ไอ ที เชิญครับ
ก็ทั้งราคาหุ้นปรับขึ้นวอลุ่มมาด้วยผมยังดูยังตามข่าวไม่เจอว่ามันมีคิดว่าน่าจะมีประเด็นข่าวอะไรเข้ามาหนุนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
พี่ชัยสบายสบายมาซื้อ
ช่วง อ๋อครับอ๋อก็ก็ก็เป็นการ
สบาย สบายจะซื้อ
ขยายของกลุ่มนี้ไป
ข่าวออกแล้วนี่เรื่องสบายซื้อ
เข้าแล้วใช่ฮะ
ตั้งแต่ที่ที่แล้วแล้วสบายมาซื้อ
นะฮะ ก็ช่วงสั้นก็อาจจะดูดูมันบวกมาแรงสองวันน่ะก็อาจจะลองดูแถวๆแนวรับสัก เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด เนี่ยถ้าถอยตัวมาก็ค่อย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 ทยอยซื้อกันไปก็เทรด เทรดเป็นกลับสั้นๆขึ้นไปแนวต้านก็ประมาณสัก แปดจุดสาม แปดจุดสี่ นะครับก็เก็งกำไรตามพวกหุ้นโมเมนตัมบวกของราคาว่าดูวอลุ่มมันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากสองวัน
ครับ
นะครับ
ครับ ตัวที่สอง เอ ไอ ที วันนี้สองตัวนะคุณอภิชัย
ครับครับครับ
ตัวที่สองคุณป้อเชิญครับ
อืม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 สิ่งเชียว <laughs> ระยะสั้นดูดีครับเป็นตัว เอ ที ต้องระวังช่วงที่แบบ volume จางนะจางมากนะครับแต่ว่าต้อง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 เล่นดูดีๆว่าเงินเรามีเล่นแล้วแล้วออกเขาได้ไหมแต่ว่าวอลุ่มมาหนักสองวันครับก็ ดูดีๆครับว่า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 ได้ไหมแต่ระยะกลางกลับจะดูดีระยะสั้นแต่ต้องระวังย่อเพราะว่าขึ้นมาสองวันครับพี่เอกครับพี่ชัยครับ
ครับ สรุปคือทั้งสองท่านตอนนี้กรอบบน พันเจ็ดร้อย ทั้งสองท่านถูกต้องไหมฮะ
กรอบบนใช่ครับเอก
คุณอภิชัยเชิญ <coughs> ครับคุณป้อกรอบบนคือพันเจ็ดคุณอภิชัยกรอบบนคือพันเจ็ดเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพิ่มเมื่อกี้เสียงมันขาดหายไปเว้ยก็ช่วงสั้นก็ดูจากหนึ่งหกเจ็ดศูนย์พันเจ็ดอะดูตลาดมันมันไม่ค่อยมีอะไร
เหรอเหรอเหรอ
ไม่ยังดูท่าทางมันก็คือ ภาพยังไม่ค่อย confirm เท่าไหร่เป็นได้แรงหนุนอย่างเดียวคือ flow มันยังยังคอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าภาพนี้ก็แสดงว่ามันก็คงน่าจะพยุงตัวอยู่ได้แหละถ้ามีข่าวร้ายลงมาถอยถอยมาก็คงแรงซื้อก็คงจะพยุงไปสักเดือนกว่าๆผมว่า
ครับ
ภาพมันคงอาจจะยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ
ได้ครับได้ครับชัดเจนครับขอบคุณทั้งสองท่านครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชัยสวัสดีครับเอกสวัสดีครับ